เมื่อโครงสร้างครอบครัวไทยเปลี่ยนไป เราจึงต้องการบ้านที่รองรับการอยู่อาศัยของหลายช่วงวัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่ต้องการความปลอดภัย พ่อแม่วัยทำงานที่ต้องการพื้นที่ใช้ชีวิต หรือเด็กๆที่ต้องการพื้นที่เติบโตอย่างอิสระ บ้านที่ดีต้องตอบโจทย์ครบทุกวัย ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องอยู่สบาย ใช้งานได้จริง และปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัว ขอแนะนำ ChateauVillage เวสต์เกต บ้านกล้วย พรีเมียมทาวน์โฮมที่ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครัว มอบความสะดวกสบาย ความใกล้ชิด อุ่นใจ และปลอดภัยมากกว่าเดิม ตัวบ้านหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร รองรับการชาร์จรถ อี วี จอดรถได้ สอง คัน สาม ห้องนอน ชั้นบน และ หนึ่ง ห้องนอน ชั้นล่าง ผู้สูงอายุสามารถพักในห้องส่วนตัวได้ที่ชั้นนี้ หรือปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามใจ ระบบความปลอดภัยครบทั้ง Digital Door Lock ระบบ แอล พี อาร์ System จดจำป้ายทะเบียนรถเวลาเข้าออกโครงการ พร้อมรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกล้อง ซี ซี ที วี ส่วนกลางขนาดใหญ่ Pet Park คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้ใช้พื้นที่และเวลาร่วมกัน เพราะบ้านที่ดีคือบ้านที่ดูแลทุกวัยในครอบครัวได้ ตอบโจทย์ทั้งการดูแลผู้สูงอายุ การใช้ชีวิตของพ่อแม่วัยทำงาน และพื้นที่เติบโตของเด็กๆ ChateauVillage เวสต์เกต บ้านกล้วย บ้านที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นบ้านของทุกคนในครอบครัว